สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาไปทำตำน้ำพริกเห็ดด่านนะคะ หรือว่าอาจจะเรียกว่าเห็ดดินก็ได้ค่ะ นี้เราได้เห็ดด่านมาสดๆเลยนะคะ แล้วก็มาแช่น้ำแล้วเดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดเอาดินออกให้หมดนะคะ เราจะใช้สกอตไบรท์อันใหม่ค่ะ แล้วก็ค่อยๆขัดเบาๆนะคะ ทั้งดอกทั้งก้าน ค่อยๆขัดให้ดินออกให้หมดค่ะ นี่คือล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดน้ำเบาๆค่ะ ให้ดินให้ทรายออกไปให้หมดนะคะ วันนี้เราจะเอาไปทำตำน้ำพริกกันค่ะนำเห็ดด่านไปย่างไฟนะคะ วันนี้เราจะปิ้งบนเตาถ่านค่ะ ดอกเล็กๆ เราก็ใช้ไม้เสียบนะคะ เพื่อไม่ให้หล่นลงไปนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ตามด้วยพริกนะคะ นำพริกหนุ่มไปย่างไฟเหมือนกันค่ะ คือเตาถ่านเนี่ยใช้ทำกับข้าว จะทำให้อาหารอร่อยขึ้นค่ะ หอมแดงกระเทียม แล้วก็พริกหนุ่มเม็ดเล็ก เอาไปคั่วในกระทะนะคะ นำพริกกระเทียมหอมแดง ใส่ลงไปในครกค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่พริกหนุ่มเม็ดใหญ่ลงไปเลยค่ะ ตำได้เลยนะคะ
ได้อยู่
พอพริกเริ่มแหลกก็ใส่เห็ดที่เราปิ้งไว้ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไม่ต้องตำให้เห็ดละเอียดมากนะคะ ให้ยังพอเป็นชิ้นเห็ดแบบนี้อยู่ค่ะ